นิยายเรื่องห้องผีสิง ประสบการณ์ที่ผู้เล่าเคยสัมผัสวิญญาณ เมื่อประมาณกว่า 20 ปีแล้วที่ผู้เล่าทำรายการทีวีเป็นรายการท่องเที่ยวให้กับทีวีช่องหนึ่งของไทยตอนนั้นผู้เล่าได้เดินทางไปกับทีมงานหลายคนจุดมุ่งหมายคือท่องไปทางภาคเหนือโดยใช้รถตู้เป็นพาหนะในการเดินทาง การเดินทางของเราระเหยไปเรื่อยๆเวลาก็ล่วงเลยไปเรื่อยๆจนเกือบจะมืดค่ำอีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วขณะรถวิ่งสายตาเจ้านายที่เป็นเจ้าของรายการทีวีก็เหลือบไปเห็นโรงแรมแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านกลางทุ่งนาริมถนนซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยมากน่าเข้าพัก เจ้านายสั่งคนขับรถตู้ให้ย้อนกลับไปดูโรงแรมที่พักแห่งนั้นทันที พอมาถึงโรงแรมเจ้านายเข้าเจรจาเรื่องการเข้าพักพอเจรจาเสร็จก็ถามทีมงานว่าจะเข้าพักที่นี่ก่อนไหม เพราะอย่างไรเราก็ไม่ได้รีบอะไร พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้าหน่อยค่อยเดินทาง สรุปคืนนั้นเราพร้อมทีมงานพักที่โรงแรมแห่งนั้น เวลาผ่านไป หลังจากเราและทีมงานทั้งหมดดื่มด่ำกับบรรยากาศของโรงแรมที่เราพักทีมงานบางส่วนก็เข้าพักหลับนอนก่อนส่วนเราบางส่วนก็ยังคงอยู่ปรึกษาหารือจนเวลาล่วงเลยเกือบจะถึงเที่ยงคืนจึงแยกย้ายกันเข้าห้องพัก ผู้เล่าเข้าพักกับเพื่อนทีมงานคนหนึ่งซึ่งห้องที่เราพักเปิดพักเตียงคู่เพื่อนทีมงานพอเข้ามาถึงห้องก็นอนเลยโดยน้ำก็ไม่อาบส่วนผู้เล่ากว่าจะจัดแจงแต่งองค์เสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้นอน ขณะนั้นเวลาก็เกือบจะตีหนึ่งแล้วผู้เล่าล้มตัวลงนอน คิดถึงเรื่องราวต่างๆนานาตามประสาคนยังนอนไม่หลับเวลาล่วงเลยไปเท่าไหร่ไม่รู้ ทำไมเรามีความรู้สึกเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่หน้ากระจกตกเครื่องแป้งจ้องมองเราตาขมึงทึงในความรู้สึกของเราก็เหมือนกับโมโหที่ทำไมผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ในห้องพักของเรา หรือว่าเพื่อนแอบพาผู้หญิงมานอนตอนเราเผลอหลับแล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้มองเราแบบเหมือนโกรธเรามากขนาดนั้นพอเรามองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกทีผู้หญิงคนนั้นทำท่าลุกขึ้นอย่างเร็วและกำลังที่จะพุ่งมาหาเราทันใดนั้นความรู้สึกเหมือนเราร้องห้ามว่าอย่าเข้ามาแล้วเราก็สะดุ้งรู้สึกตัวลุกขึ้นมานั่งมองไปรอบๆห้องก็ไม่เห็นอะไรมองไปที่เตียงเพื่อนร่วมงานเพื่อนก็หลับแบบสนิทแถมมีเสียงกรนเบาๆอีกต่างหากพอมองไปที่นาฬิกาหัวเตียงก็ร้องอุทานนิดหน่อย อ้าตี 4แล้วหรือนี่ทำไมเราหลับไปตอนไหนไม่รู้สึกตัวเลย และก็ลืมสวดมนต์ก่อนนอนด้วยลืมบอกท่านผู้ฟังไปว่าผู้เล่านั้นเวลาจะนอนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะสวดมนต์ก่อนนอนทุกครั้งเพราะผู้เล่าสมัยตอนเป็นเด็กๆเรียนอยู่ชั้นประมาณป.5 ก็ไปอาศัยวัดอยู่เพราะโรงเรียนกับบ้านที่อยู่นั้นห่างไกลกันมากแม่เลยพาไปฝากกับหลวงพ่อ ที่เป็นเสมือนญาติสนิทกัน ให้อยู่ที่วัดเพื่อเรียนหนังสือ เพราะวัดกับโรงเรียนอยู่ติดกัน เวลาไปเรียนก็เดินไปได้ไม่ต้องขึ้นรถประจำทาง อยู่วัดก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของวัด เด็กวัดมีหน้าที่ช่วยพระเก็บกวาดวัด เดินตามพระเวลาพระท่านออกบิณฑบาต สวดมนต์เช้าเย็นให้เป็นนิสัย ศึกษาธรรมเรียนปริยัติธรรม เวลามีการสอนในวันเสาร์และอาทิตย์ ทีนี้เรามาฟังกันต่อนะครับ หลังจากนั้นสายตาของผู้เล่าก็ไม่วายมองไปที่โต๊ะเครื่องแป้งของโรงแรมที่เขามีไว้ในห้อง ก็ไม่มีอะไร ผู้เล่าตามวิสัยแล้วไม่ค่อยกลัวอะไร เกี่ยวกับเรื่องผีๆสางๆ จึงลุกขึ้นเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อพิสูจน์ ในใจคิดว่าผู้หญิงคนนั้นต้องอยู่ในห้องน้ำผลักประตูห้องน้ำที่เปิดแง้มอยู่ ในห้องน้ำก็ไม่มีใคร นอกจากอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องน้ำ เดินกลับมาที่เตียงนอน ล้มตัวลงนอนอีกครั้ง ครุ่นคิดถึงเรื่องที่เพิ่งผ่านมาเมื่อครู่ นอนตะแคงหันหน้าไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง จ้องมองเพื่ออยากจะเจอหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง แต่ก็เผลอหลับไปอีกครั้ง สะดุ้งรู้สึกตัวตอนเพื่อนร่วมงานปลุก ให้ตื่นพร้อมบอกว่าให้รีบอาบน้ำเพราะเวลาเริ่มสายแล้ว อาบน้ำเสร็จ เปิดประตูห้องน้ำออกแล้วเดินไปที่เตียงนอน เพื่อจัดการการแต่งกาย แต่เพื่อนร่วมทีมได้ออกจากห้องไปก่อนแล้ว แต่งกายเสร็จ เก็บของพร้อมออกจากห้อง เพื่อลงไปเช็คเอาท์ที่เคาน์เตอร์ ถอดพวงกุญแจ ออกจากที่เสียบกุญแจอัตโนมัติ ปิดห้อง เสียงดังแกรกของเดือยลูกบิดที่เลื่อนเข้าล็อก แต่มีเสียงดังโครม เหมือนเก้าอี้ล้มภายในห้อง สะดุ้งนิดหน่อย แต่ไม่ได้สนใจอะไร เดินลงมาจากห้องถึงเคาน์เตอร์ที่พนักงานโรงแรมทำงานอยู่ ด้วยความอยากรู้ของผู้เล่า จึงถามน้องๆพนักงาน ที่เคาน์เตอร์ว่าห้องที่ผมพักมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า น้องๆพนักงานโรงแรมทำท่าเหมือนอึดอัดทำตัวแบบหวาดๆมองหน้ากัน ค่อยๆพูดให้เราฟังว่าเมื่อปีที่แล้วทางโรงแรมพบศพหญิงสาว ถูกฆ่ายัดใต้เตียง ในห้องที่ผู้เล่าพัก โดยเฉพาะเตียงที่ผู้เล่านอนนั่นแหละ คือเตียงที่พบศพ และห้องนี้เพิ่งเปิด ให้ลูกค้าเข้าพักได้2 เดือน และลูกค้าที่เข้าพักก็เจอเหมือนผู้เล่าเจอทุกราย บางรายก็สอบถาม บางรายก็แนะนำให้นิมนต์พระมาทำบังสกุล แต่ทางโรงแรมก็ทำทุกอย่างแล้ว ทางโรงแรมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลูกค้ายังเจออีก ทางโรงแรมยังบอกกับผู้เล่าอีกว่า คงจะปิดห้องนี้เพื่อไว้เก็บของ ที่ไม่ใช้อย่างเดียวเลยดีกว่า ผู้เล่าไม่ออกความเห็นอะไร ขอตัวนั่งพักคุยเล่นกับเจ้านาย และเพื่อนๆร่วมทีมงาน ที่ศาลาริมน้ำของโรงแรม สักพัก พวกเราจึงขอตัวออกเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายต่อไป และวันนั้นผู้เล่าถ่ายทำรายการตามวัดต่างๆ อย่างเดียว แต่ละวัดที่ผู้เล่าเข้าไปถ่ายทำผู้เล่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับหญิงสาวที่เจอในความรู้สึกของผู้เล่า ทุกวัดเลย และผู้เล่าก็สอบถามกับเพื่อนร่วมทีมงานทุกคนว่า นอนพักที่โรงแรมเมื่อคืนนั้น เจออะไรกันหรือเปล่า ทุกคนส่ายหัว บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เจออะไรเลย นอนหลับสบายทั้งคืน